สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องเสียง Aiwa กันนะครับ Aiwa NSX 999 MK2 นะครับ ตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องใช้งานได้นะครับ ฟังก์ชันบลูทูธและ USB นะครับ แบบมีหน้าจอแสดงผลนะครับ ผมติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปอยู่ในโหมดฟังก์ชัน CD นะครับ FM ชัดเจนติด stereo ล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ aux in ใช้งานได้ปกตินะครับ ภายในได้ซ่อมบำรุงให้แล้วอย่างดีนะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมด volume ดีไม่รวนหน้าจอแจ่มมากๆครับ โดยรวมสภาพตัวเครื่องก็ยังสวยนะครับ ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าแจ่มจริงๆของ Aiwa เลยนะ ตัวนี้ไม่ใช่ bi-amp นะครับ แต่จะมีปุ่มปรับ T-Bass แล้วก็ปุ่ม BBE นะครับ เพิ่มเสียงแหลมได้อีกนะครับ ได้เพิ่มอย่างละ 4 ระดับเลยนะทำให้ได้เสียงเบสที่จัดจ้านมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวชมภาพนิ่งกันก่อนนะครับ จบจากภาพนิ่งนะครับ ผมจะมีคลิป test เสียงนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
อยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวถึงได้ตามมาตื้อยอมรับแต่ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกพี่สิหนูทำใจให้กัน
ก็ไม่ได้หล่อไม่ได้รวยไม่ได้มาอวยให้เธอสนใจก็แค่ผู้ชายธรรมดาไม่มีบ้านโตรถโตมากมายช่วยบอกได้ไหมต้องทำยังไงถึงจะได้ใจน้องนางมาครองอกกัลยาแม่เนื้อทองเธอช่างหน้ามองไม่อยากละสายตา
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิว ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเสียง Aiwa NSX 999 MK2 นะครับ ตัวนี้เป็น Mark II นะ ตัว Mark II นี่จะได้ IC เบอร์แรงนะครับ จะแรงกว่า ตัว Mark 1 นะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้ ผมติดตั้งฟังก์ชันบลูทูธและ USB นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปอยู่ในโหมดฟังก์ชัน CD นะครับ บลูทูธและ USB จะมีหน้าจอแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ ในช่อง test ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรู USB จะมีรีโมทสำหรับควบคุม นะครับ ควบคุมบลูทูธและควบคุม USB นะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนเพลง เปิดปิด แล้วก็ volume ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ FM ชัดเจนติด stereo สามารถล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ AUX ใช้งานได้ปกตินะ ตัวนี้หน้าจอแจ่มสดใสชัดเจนเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นแบบ 2 ชั้นด้วยนะ ปุ่มกดผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดใช้งานได้ทุกปุ่มเลยนะครับ ภายในได้ซ่อมบำรุงให้แล้วอย่างดี volume มอเตอร์ก็ดีไม่รวนนะครับ รูต่างๆนี่ใช้งานได้หมดนะครับ รูไมค์นะครับใช้งานได้ปุ่ม Echo พวกนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ปรับ EQ อะไรพวกนี้ใช้งานได้หมดนะครับ ส่วน CD กับเทปใช้งานไม่ได้แล้วนะ CD ได้แปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธและ USB ส่วนฝาเทปนี่จะเปิดไม่ออกแล้วนะครับ เพราะผมได้ฝังหน้าจอแสดงผลของบลูทูธไปให้นะครับ ดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ โดยรวมสภาพเครื่องบอกได้เลยว่ายังสวยกริบนะครับ เป็นมือสองที่สภาพยังดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะ เดี๋ยวผมจะหันด้านหลังให้ดูครับ มาดูด้านหลังของตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้มุมบนนะ นี่นะครับ สีแทบไม่ถลอกเลยนะครับ ฝาหลังก็ยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบเสาอากาศ FM นะสองช่องนี้จะหายไปนะครับ แต่ไม่มีผลอะไรนะครับ เสียบเสาอากาศที่ช่องนี้ช่องเดียวนะ อันนี้เป็นช่อง AUX นะครับ สี ขาวแดงนะครับ AUX ตรงนี้เป็น volume AUX นะครับ สามารถจะลด volume ได้ถ้ามันแรงเกินไปนะครับ หรือว่าหรี่ลดถ้าหรี่ต้องหมุนทวนเข็มนะครับ แต่ถ้าเพิ่มขึ้นก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้เป็นช่องเสียบ surround นะครับ ซ้ายขวานะ เป็น surround แบบเสียบแจ็คนะครับ อันนี้เป็นช่อง sub out นะครับ ใช้งานได้นะ อันนี้เป็นช่องเสียบลำโพงนะครับ ซ้ายขวานะครับ วิธีเสียบลำโพงนะครับ ก็คือเอาสายเข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปในรูนี่เลยนะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ปิดครับนี่นะใส่สายเข้าไปแล้วดันปิดมันก็จะล็อกสายได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันได้เลยนะครับ มาชมคลิป test เสียงกันเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ฟังก์ชันบลูทูธและ USB นะครับ ผม ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปอยู่ในโหมดฟังก์ชัน CD นะครับ FM สัญญาณชัดเจนติด stereo นะครับ AUX ข้างหลังนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สามารถต่อ เครื่องเล่นต่างๆได้นะครับ ทั้งทีวีทั้ง อย่างพวกเครื่องเล่น CD อะไรพวกนี้ได้นะครับ ผ่านช่อง Line In ของ AUX ได้เลยนะครับ หน้าจอสดใสชัดเจนนะครับ CD กับเทปใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ CD ได้แปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธแล้วนะครับ ส่วนเทปนี่ผมฝัง โมดูลบลูทูธเข้าไปนะครับ จะมีหน้าจอแสดงผลตรงนี้นะครับ และจะมีรีโมทในการควบคุมด้วยนะ ก็จะเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ฝาเทปจะเปิดไม่ได้นะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมด volume ดีไม่รวนภายในได้ซ่อมบำรุงให้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ ผมจะเสียบสาย power นะครับ นี่นะครับ หน้าจอสดใสชัดเจนเลยนะครับ power อยู่ตรงนี้นะครับ กด power นะครับรีเลย์ดังแล้วนะ ก็ มา test ฟังก์ชัน tuner กันก่อนนะครับ
ราที่คุณพีททำมาเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรทำไมเราถึงได้โฟกัส
นี่นะครับไฟสเตอริโอติดนะครับ นี่นะ
plant-based
เวลากดครั้งประมาณ2วิแล้วปล่อยครับ เขาจะล็อกคลื่นที่ติด
แดนค่าเงินหรือว่า salary cap ของ NBA เลยทีเดียวนะครับ
สเตอ ริโอให้เลยนะครับ
แล้วทำไม salary cap เนี่ยถึงสำ
นี่นะครับ ต่อเสาอากาศยาวๆนะครับ จะรับสัญญาณได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ หรือถ้าเราอยากจะปรับคลื่นเองนะครับ ปรับทีละจุดนะครับ ก็กดทีละจุดได้เลยนะครับ ถ้ากดถอยหลังนะครับกดตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวถอยหลังนะ เดี๋ยวส่วน EQ นะ จะมาปรับ มาสอนการปรับอีกทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา test ฟังก์ชันบลูทูธกันเลยนะกดไปที่โหมดฟังก์ชัน CD นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ กดค้นหานะครับ ชื่อเขานะครับชื่อเขาจะชื่อว่า BT Speaker นี่ครับกดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ จับคู่ครับ เปิดเสียง volume ให้สุดเลยนะ แล้วก็มาเปิด volume ของบลูทูธให้สุดด้วยนะครับเลขบวกนี่นะ เนี่ยครับ volume ก็จะสุดที่50นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนนะผ่าน YouTube นะจะเปิด YouTube นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการปรับ EQ นะครับ นี่นะครับจะมีหน้าจอแสดงผลนะ BT ก็โหมดบลูทูธนะครับ
ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ดำเหมือนน้ำย้อมผ้า ไม่เวทนาบ้างเลยจอมขวัญ เคยเขียนจอมอส่งไปขอ รักอยู่ทุกวัน กลับไม่รัก พี่จนไปหน่อยถึงคอยไม่ไหวปล่อยไปตามกรรมเพราะบุญเราทำร่วมกันแค่นี้ ลาก่อนแม่สาวในตาสีโศก
สามารถกดเปลี่ยนเพลงได้นะครับ นี่นะเดินหน้านะครับ
ขอให้โชค
ก็จะเปลี่ยนเพลงให้แล้วนะครับ ย้อนกลับไปเพลงเดิมนะครับ
พี่จนไปหน่อยถึงคอย
มา test USB นะครับ USB สามารถเสียบได้เลยนะ โหมดจะตัด
เราทำ
เป็นโหมด
กัน
USB อัตโนมัติเลยนะครับ
ใจยังคงชัดเจน ได้
กดเลื่อนเพลงนะครับ หรือเลือกเพลงเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกดไปที่ 87 แล้วกัน
ถามในใจยังคงชัด
เพลงที่ 95 นะครับ
Savez-vous que vous êtes belle, tellement irrésistible, que je ne puis m'empêcher de vous aimer?
ถ้าจะเปลี่ยนเป็นโหมดบลูทูธนะครับ กดคำว่าโหมดตัวนี้นะ นี่นะครับ ไปที่บลูทูธนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่อแล้ว นี่ สะดวกนะครับ ใช้รีโมทในการควบคุมนะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี การปรับ EQ นะครับ ถ้าอยากปรับ EQ สำเร็จรูปนะ จะอยู่ที่เมนูตามนี้นะครับ สังเกตนะครับจะต้องเลื่อนมาให้อยู่ช่องด้านนอกนะ นี่นะครับ เลื่อนลงมา นี่นะครับ ร็อก ป๊อป แจ๊ส คลาสสิก ทางนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ disco live movie ถ้าเราอยากได้ร็อกนะครับ นี่นะครับร็อก การปรับ EQ เองนะครับ ตัวนี้นะครับ กดปุ่มซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ต้องปิด DSP ก่อนนะ เป็น off นะครับ นี่นะครับแล้วกดเลื่อนได้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ปรับได้7 band เลยนะครับ
พี่จนไปหน่อยแงนคอยอกเอ๋ยหลุดเลยลอยไกล
ปรับรายละเอียดได้ดีมากๆครับ ถึง7 band เลยนะ นี่นะครับ ปรับเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้สักครู่นะครับ
จงแบ่งใจนึกและ
Memory นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วเลือกเอาเลยนะครับ จะให้อยู่ช่องไหน ผมจะให้อยู่ช่องหนึ่งนะครับ กดเลยครับ
ใจคน
คราวนี้เราจะมาเพิ่มเสียงก้องกังวานนะ เราต้องกดตัวนี้นะครับ ให้เป็น DSP นะครับ นี่ครับ นี่นะครับแล้วกด DSP ตัวนี้นะครับ
เขามาที่หลัง พี่
นี่นะครับขึ้น DSP อันนี้ก็มาเลือกเสียงก้องวานได้เลยนะครับ
แล้วพี่สู้เขา
อันนี้ปิด
ไม่ได้
นี่นะครับแล้วแต่เราชอบแบบไหนนะครับ
อำนาจ
อันนี้ก็ ลองเล่นดูได้นะครับ
แรงไกล แต่นี้ไปเหมือนเส้นขนา
นี่นะครับ เสียงก้องกังวานนะ นี่ครับเรามาดู T-Bass นะครับ
หน่อยเนื้อคอยอกเอ๋ย
อันนี้ปิด T-Bass นะครับเสียงเบสเราจะหายไปเลยนะครับ
ขอเพียงเสี้ยวใจจากแม่
ระดับหนึ่ง นี่นะครับสังเกตช่องล่างตรงนี้นะ
จงแบ่งใจนึกและคิดถึงพี
ระดับสอง ระดับ่สาม
เพียงปีละวัน
ระดับสี่นะครับ
ถึงจะไกลกันชื่นใจคน
DBE นะครับ เพิ่มเสียงกลางแหลมนะครับ
จน
นี่ นะครับ เล่นง่ายครับลูกเล่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ไม่ยากครับ เดี๋ยวมาลองเพลงที่มี ดูจังหวะเร็วขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้ลองดูเสียงเบสผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ เบสจัดจ้านมากๆครับ
พี่จนไปหน่อยถึงคอยไม่ไหวปล่อยไปตามกรรมเพราะบุญเราทำร่วมกันแค่นี้ ลาก่อนแม่สาวในตาสีโศกขอให้โชคดี
รุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าแรงมาก ขับตู้12นิ้วได้สบายนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ จัดจ้านมากครับ เสียงเบสหนักแน่นมากครับ
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girl. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, woman, the way this time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm.
นี่นะครับเบสออกเป็นลูกๆเลยนะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนโหมดให้เป็น USB อีกครั้งนะครับกดคำว่าโหมดตัวนี้นะครับ
Line in mode.
ไล่ไปเรื่อยนะครับ
USB driver mode.
ไหลลงที่หน้าต่าง
นี่นะ
เธอคิดถึงฉันบ้าง ไม่นอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว
สะดวกสบายครับกับฟังก์ชันนี้ผมเพิ่มเติมเข้าไปนะ มีทั้งบลูทูธและ USB นะครับ แล้วก็สามารถจะมองเห็นหน้าจอได้เปลี่ยน เพลงอะไรได้หมดเลยนะครับ ใช้รีโมทตัวนี้ในการ ควบคุมนะครับ
จะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอ
อยากให้กล้องกลางวานมากขึ้นก็ กดไปสัก 32 ก็ได้นะครับ stage จะกว้างมาก
คนนั้นที่แสนดีส่วน
Aiwa NSX 999 MK2 นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ